โอเคครับวันนี้เราจะมาสาธิตนะครับ สำหรับมือใหม่ที่ไม่เคยบินเลยว่าจะทำยังไงก่อน เริ่มจากรีโมทครับ เริ่มจากรีโมทเริ่มจากรีโมทก่อนเลย ขั้นแรกก่อนจะเปิดรีโมทครับให้เช็คสวิตช์นะครับสับสวิตช์ขึ้นข้างบนให้หมด ขึ้นข้างบน stick ลงล่างให้สุดครับแล้วก็เปิดสวิตช์ เปิดสวิตช์แล้วครับสับสวิตช์โฮที่สวิตช์ D ผมจะตั้งไว้ตัวนี้นะครับเป็นสวิตช์โฮไว้กันมอเตอร์หมุนเวลาเราโยกคันเร่งเผลอโยกคันเร่งนะครับ ส่วนต่อไปก็เป็นการเสียบแบต แบตวิธีการใส่ครับของ เอ็กซ์ สามหกศูนย์ ก็คือให้ฐานแบตมันพอดีกับแบตนะฮะ มันจะได้ใส่ถาดใส่ง่ายๆหน่อย โอเค เราใส่ไปแล้วครับเสียบแบตครับ ตอนนี้ก็อย่าอย่าเพิ่งขยับฮอครับสังเกตที่เฮดฮอว่ามันจะเซตตัว อ่าอย่างเงี้ยมันจะดังจึ๊กๆมาเซตตัวเสร็จแล้วก็ใส่ canopy ครับ canopy ก็เช็คนิดนึงว่ามันเบียดเบียด canopy ไหม main gear ครับถ้าเบียดก็จัดจัดตรงมานิดนึงครับรุ่นนี้มันชอบเบียด canopy โอเคครับเดี๋ยวมาเริ่มบินกันดีกว่า โอเคครับว่าเขาจะเริ่มบินกันก็ ก่อนจะบินเนี่ยอย่างเงี้ยเราเราโฮไว้อยู่ครับ เราโฮไว้อยู่เวลายก stick มอเตอร์จะไม่หมุนครับให้เราสับตัวนี้ลง แล้วก็ เราจะเริ่มหมุน ก็ถ้าอยู่ stick กลาง ผมก็ตั้งไว้ stick กลางมันฮอก็ยังจะไม่ลอยนะครับ ให้รอบเสียงแบบให้มันเสียงให้มันอ่า smooth ก่อน แล้วค่อยๆยกขึ้นครับ เป็นไงครับ ครับนิ่งๆครับ โอเคครับ ก็จบการสาธิต